แซ่บแซ่บแซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มะเขือก็อร่อย มะเขือ กินข้าวให้หมดสามคำหน่อยนะคะ เดี๋ยวท่านหมื่นว่ามากินข้าวไม่หมดอีกแล้ว อืม ผัดอะไร สวัสดีค่ะ พี่พรพร จากท่านหมื่นนะคะ ผัดพริกปลาดุกทอดนะคะ หมื่นหมื่นผัดปลาดุกทอดนะคะ ผัดเผ็ด ผัดพริกนั่นแหละ แล้วก็พี่ใส่มะเขือยาวไปด้วย มะเขือยาว อืม อร่อย มะเขือยาวจะหวาน มะเขือยาวมันหวานอยู่แล้วเนาะ อืม อืม ขอใช้อนุญาตใช้มือนะคะ มือจก อืม อีกสองคำนะคะ อีกสองคำ รีบกิน รีบกิน ท่านหมื่นบอกกินไปเถอะ แต่ไม่ได้กินปลาดุก หมายความว่าไงท่านหมื่นกินปลาดุกไม่เป็นเหรอ อืม บางคนเขาก็ไม่กินนะปลาดุก แต่พี่อ่ะ อย่าบอกเลย ยายเก๋ กินหมดทุกอย่าง ถ้าไม่แปลกจริงๆนะ ถ้าแปลกจริงๆเนี่ยจะไม่กิน แล้วมะเขือเนี่ยอร่อย มะเขือมันจะหวานๆ บ่ายแล้วครับทำงาน ขอบคุณนะคะ มานานแล้วเหรอ อืม ขอบคุณนะคะ คนภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่าไงนะ P I W N S S A U N U คุณพิษณุใช่ไหม กราบขอบพระคุณนะคะ ที่แวะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ไปทำงานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องปอยเต้ สวัสดีค่ะ ปอยเต้ ปอยเต้ เนี่ย ปลาดุกทอด ผัดเผ็ด ผัดพริก ผัดเผ็ดอ่ะ อืม อร่อยอร่อย อืมเนี่ยชิ้นใหญ่ๆทอดเสร็จแล้วก็มาผัดเผ็ด ผัดเผ็ดคล้ายๆคล้ายๆผัดฉ่านั่นแหละจริงๆมีใส่เครื่องผัดฉ่าด้วยนะ <laughs> ดูดิ อร่อยอ่ะ ปลาดุกนี่ก็ทอดทอดแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาแบบกรอบมากนะคะ เอาแบบพอ พอไม่ให้มันเป็นเละๆอ่ะอืม อร่อย เดี๋ยวรีบกินข้าวก่อนเดี๋ยว หมดเวลาแล้วจะได้ไปทำงานกันเกรงใจเพื่อนๆพนาน <laughs> อืม พี่สีไปไหนแล้วพี่สี พี่เก๋จ้าจากปอยเป้ปอยเต้นะคะปอยเต้บอกว่าพี่คนรวยไหว้ไหว้ สวัสดีค่ะคุณปอยเต้จากคุณหมื่นนะคะท่านหมื่นนะคะ <laughs> พนานหมดละคำสุดท้ายละ ปอยเต้บอกพนาน <laughs> อืม หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วค่ะท่านหมื่น ท่านหมื่นไปทำงานได้เลยค่ะ ไปเต้ทำงานได้เลยจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวพี่เก๋ก็จะลงแล้วเนี่ย อืม ยังอยากกินต่ออีกนะอืม อืม อืม อร่อย อร่อยมากๆ